ก็สวัสดีครับทุกท่านกับผม Lazefatboy ครับ ก็ช่วงประมาณต้นเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ทาง Ubisoft ก็ได้ทำการเปิด closed beta เกมใหม่ นั่นก็คือเกม Tom Clancy Ghost Recon Wildlands ซึ่งต้องขอบอกเลยครับว่าเกมนี้นะครับ ผมรู้สึกตื่นเต้นและอยากเล่นมาตั้งแต่ช่วงที่ทางผู้พัฒนาได้เปิดตัวมาตั้งแต่สมัยงาน อี ทรี สองพันสิบห้า แล้ว ซึ่งพอเขาเปิด closed beta นะครับ ผมก็ได้เข้าไปลองมา และผมก็จะมาพูดถึงความรู้สึกหลังจากที่ผมได้ไปทดลองเล่นมาครับ ซึ่งต้องขอบอกเลยว่าการบรรยายครั้งนี้อาจจะไม่ได้ละเอียดเท่าไหร่ครับ เพราะมันไม่ใช่การรีวิวเต็มตัวครับ อาจจะเป็นการพูดคร่าวๆเฉยๆ เอาละเกมนี้มันจะเป็นยังไงจะถูกใจผมหรือไม่ เราไปชมกันเลยดีกว่าครับ คือพล็อตของเกมนี้นะครับ เราจะได้รับบทเป็นสมาชิกหน่วยโกสที่ได้รับหน้าที่ในการปราบขบวนการค้ายาเสพติดของประเทศโบลิเวียครับ ซึ่งตอนนี้นะครับประเทศโบลิเวียเนี่ยได้เป็นประเทศที่ค้ายาเสพติดเต็มตัวแล้ว และตัวละครเราเนี่ยครับเราสามารถปรับแต่งนู่นนี่นั่นปรับหน้าตาปรับเพศก็ได้ หรือว่าปรับเสื้อได้อย่างอิสระเลย คือแค่ beta นะครับผมก็สามารถปรับอะไรได้หลายอย่างมากเลยนะ และ gameplay เนี่ยครับเราจะสามารถเข้าไปโลดแล่นได้ในพื้นที่เปิด ซึ่งทาง beta นะครับทางผู้พัฒนาเขาเปิดเพียงแค่โซนเดียว แต่ว่าผมดูจาก map ทั้งหมดเนี่ย map เขาใหญ่มากเลยนะ คือจาก beta เนี่ยมันเหมือนกับเป็นแค่เพียงส่วนเล็กๆของตัวเกมเต็มเท่านั้นเอง แต่ถ้าว่าต่อให้ map ใหญ่ขนาดไหนเนี่ยครับ ตัวเกมก็จะมียานพาหนะให้เราขับ อย่างเช่นพวกมอเตอร์ไซค์รถจิ๊ปหรือว่าเป็นเฮลิคอปเตอร์ หรือไม่ถ้าหากว่ามันไกลจริงๆเนี่ยเราก็สามารถ fast travel ไปได้ครับ ซึ่งมันก็สะดวกดีเหมือนกันครับ และตัวเกมนะครับจะเน้นการ tactical ซะส่วนใหญ่ครับ คือเราจะสามารถ stealth เข้าไปได้ หรือจะว่าจะบุกเข้าไปก็ได้ และภารกิจที่ผมได้เข้าไปเล่นมานะครับ มันก็จะมีกระทั่งการช่วยตัวประกัน การไปเค้นข้อมูล การไปสังหารคนคนนี้อะไรแบบนี้ คือในภารกิจของตัวเกมนะครับ คือมันก็จะให้เราเนี่ยไปจัดการกับพวกเครือข่ายรายย่อยๆก่อน คือค่อยล้มล้างทีละคนทีละคนจนถึงบอสใหญ่นั่นก็คือเอลโซโน แต่ว่าไอ้บอสย่อยๆเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าจะล้มล้างง่ายๆ คือเราอาจจะต้องไปสืบหาจากพื้นที่ของมันทีละนิดทีละนิดจนมันโผล่ออกมาครับ และที่ผมเห็นเนี่ยเครือข่ายรายย่อยมีเป็นหลายสิบคนเลยนะ คือถ้าผมเดาคร่าวๆเนี่ยผมคิดว่าถ้าหากคุณจะเล่นเกมนี้จนถึงบอสใหญ่เนี่ยอาจจะใช้เวลานานเหมือนกัน แล้วเราก็ยังสามารถ co-op กับเพื่อนได้อีกสามคน หรือว่าถ้าหากเราไม่มีเพื่อนเราก็จะสามารถกด matchmaking ไปหาคนเล่นออนไลน์ได้ แต่ก็ต้องขอบอกนะครับมันเป็นแค่การ co-op เท่านั้น คือถ้าหากคุณไปเล่นกับคนอื่นเนี่ย คุณอาจจะต้องไปเล่นในเรื่องของคนคนนั้น หรือว่าถ้าหากคุณไม่มีคน co-op ด้วยเนี่ย ทางตัวเกมก็จะใส่บอทเข้ามาช่วยคุณแทนครับ ซึ่งตัวบอทนะครับในการยิงปะทะเนี่ยตัวบอทจะช่วยเราได้เยอะมาก แต่การ stealth เนี่ยอาจจะไม่ได้ค่อยเห็นผลเท่าไหร่ ซึ่งข้อดีในการ stealth ของบอทนะครับก็คือการที่เรานั้นเอาโดรนออกไปเช็คจุดก่อน ซึ่งเราก็สามารถสั่งให้บอทเนี่ยช่วยยิงศัตรูตัวนั้นได้ แต่อาจจะใช้เวลาสักนิดนึงในการยิงแต่ละตัว แล้วเราก็สามารถสั่งบอทให้เดินให้จุดให้ยิงเลย ซึ่งข้อดีของบอทเกมเนี่ยนะครับก็คือมันสามารถสั่งได้อย่างอิสระ และตัวละครของเราเนี่ยครับก็ยังสามารถอัพ skill ได้ ซึ่ง skill นะครับก็จะมีให้เราอัพเยอะมาก คือมันก็จะมีกระทั่งการอัปเกรดโดรน การอัปเกรดเลือด หรือว่าการอัปเกรดอย่างอื่นนู่นนี่นั่น ซึ่งเราเนี่ยก็จะต้องใช้ แต้มสองอย่างในการอัพ skill ซึ่งแต้มแรกนะครับก็คือแต้มเก็บเลเวลของเรา คือถ้าเรา level up เนี่ยเราก็จะได้แต้มมาในการอัพ ส่วนอีกอย่างนึงก็คือ tac supply ครับ แต่ว่าตัว tac supply เนี่ยครับแต่ละ skill มันจะไม่ได้ใช้อันเดียวกันหมดเลย ซึ่ง skill แต่ละ skill เนี่ยครับก็จะใช้ tac supply ที่แตกต่างกัน โดยคุณเนี่ยครับก็จะสามารถหา tac supply ได้ในตามพื้นที่ รวมถึง skill point ก็ยังสามารถหาได้ตามพื้นที่ได้เช่นกันครับ และเรื่องอาวุธปืนเนี่ยครับมันก็จะมีให้เราใช้หลากหลายมากเลยนะ คือเราจะสามารถไปเก็บจากศัตรูก็ได้ หรือว่าการฆ่าบอสของเกมเนี่ยก็จะสามารถปลดล็อกปืนใหม่ๆมาด้วย และไอ้ปืนเนี่ยครับเราก็ยังสามารถปรับแต่งนู่นนี่นั่นตามสไตล์เราได้ ก็แล้วครับผมก็จะมาพูดถึงความรู้สึกที่ผมได้ไปลองเล่นมานะครับว่าผมรู้สึกยังไง ผมก็ต้องบอกเลยครับว่าเกมนี้นะครับถ้าจะให้ดูเผินๆเนี่ย มันก็จะคล้ายๆเกม Division ครับแต่เป็นเกม Division ที่เรานั้นสามารถ stealth ได้ และมันก็ยังเป็นเกม Division ที่มี tactic ที่แพรวๆกว่าอีกด้วย ส่วนตัวนะครับผมไม่ค่อยชอบเกม Division เท่าไหร่เพราะว่าเกม Division เนี่ยมันดูไม่ถูกจริตสำหรับผมเพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบเกม stealth แต่ Division เนี่ยไม่มี ผมก็เลยไม่ชอบครับ แต่เกมนี้นะครับเราจะสามารถคิดนู่นคิดนี่กับเพื่อนว่าเฮ้ยเราจะบุกยังไงดีวะเราจะไปทางไหนดีเฮ้ยเอ็งส่องตรงนี้ได้ไหมเดี๋ยวข้าจะช่วยยิงให้เดี๋ยวข้าไปยิงจากมุมนี้ให้ คือมันสามารถเล่นได้หลากหลายมากจริง ๆ และรู้จักแผนที่นะครับตัวเกมน่าจะมีอะไรให้เราเล่นอีกเยอะเลย ซึ่งผมก็ต้องสารภาพนะครับว่าผมไม่ได้รู้สึกอะไรแบบนี้มาตั้งแต่เกม จี ที เอ ภาค ห้า เลยอะและคะแนนในช่วง beta ที่ผมจะให้นะครับ ผมจะไม่ให้เป็นตัวเลขแล้วกัน ผมจะให้เป็นคะแนนแย่พอใช้หรือว่าดี คือมันจะได้ไม่เป็นการเห็นแก่ตัวต่อผมเกินไป คือผมก็ยังไม่ได้ซื้อเกมเนี้ย ซึ่งผมก็จะไม่ให้คะแนนเต็มตัวแล้วกัน คือถ้าจะให้คะแนนเต็มตัวเนี่ยเอาไว้รอรีวิวเต็มจริงๆดีกว่า และคะแนนที่ผมจะให้นะครับ ผมจะให้ที่ดีมาก คือต้องบอกเลยว่าประทับใจนะครับ เกมทำออกมาดีมาก เกมทำออกมา smooth ด้วย ลื่นด้วย คือปัญหาจุกจิกกวนใจนี่แทบจะไม่มีเลยครับ ดีมาก คือถ้าจะให้ถามผมตอนนี้นะครับ ก็เกมนี้ก็น่าซื้อตัวเกมจริงมาเล่นนะ แต่ก็เดี๋ยวก็ต้องดูกันอีกทีแล้วกัน คือ beta นะครับ เอาไปเลยดีมาก ก็โอเคครับผมผมว่าเดี๋ยวผมก็ขอจบคลิปนี้กันก่อนดีกว่า ซึ่งถ้าหากว่าผมพูดอะไรไปแล้วมันผิดพลาดหรือว่าไม่ถูกใจใครเนี่ยผมก็ฝากขออภัยไว้ล่วงหน้าครับ และถ้าหากใครชอบใจเนี่ยผมก็ฝากให้ท่านช่วยกด subscribe ให้หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป หรือจะช่วยแชร์ก็ได้ครับ การแชร์ของท่านเนี่ยมันจะทำให้ช่องนี้เติบโตมากยิ่งขึ้นอีกด้วย ก็โอเคครับผมไปแล้วครับ บ๊ายบาย เจอกันนะจ๊ะ